สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่อง YouTube ครูแทน Channel นะครับยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูแทนด้วยนะครับเนาะวันนี้นะครับจะมาสอนออกแบบปก Portfolio นะครับเนาะก่อนอื่นนะครับเราจะออกแบบปก Portfolio ของเราเราจะใช้โปรแกรม PowerPoint ของเรานะครับในการออกแบบแต่การที่เราจะออกแบบปก PowerPoint ตรงนี้นะครับเราก็จะต้องมาตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับโดยการทำให้มันเป็นแนวตั้งนะครับหรือในรูปแบบของ เอ สี่ นะครับขั้นตอนวิธีง่ายๆนะครับเราก็มาที่ตรงนี้ครับแท็บ Ribbon ออกแบบนะครับแล้วเราก็มาตรง ขนาดสไลด์นะครับเราก็ขนาดสไลด์กำหนดเองนะครับเราก็ตั้งค่าเลยครับมันจะมีกระดาษ เอ สี่ อยู่นะครับเราก็เลือกเป็นแนวตั้งนะครับแล้วกดตกลงได้เลยนะครับทีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดให้มันพอดีแบบนี้นะครับเนาะแค่นี้ครับเราก็เป็นแนวตั้งแล้วอ่ะทีนี้นะครับเรามาลบเส้นปะตรงนี้ออกนะครับเรามาลบเส้นปะตรงนี้ออกนะครับแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องมาเลือกรูปวงกลมอันนี้นะครับเนาะขั้นตอนการวาดวงกลมเนี่ยถ้าเราวาดปกติเห็นไหมครับมันจะไม่ล็อกสเกลให้เรานะครับให้เรากดปุ่มนะครับ Shift ค้างไว้นะครับเดี๋ยวขึ้นซับไตเติลให้ข้างล่างนะครับเนาะกด Shift ค้างไว้ครับวาดรูปวงกลมขึ้นมานะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วเราก็นำมาไว้เอาใหญ่อีกสักนิดนึงนะครับใหญ่สักนิดนึงนะครับอ่าประมาณนี้นะครับแล้วเราก็นำมาไว้ที่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจส่วนที่เกินตรงนี้นะครับเนาะเราจะปล่อยไว้แบบนี้เลยก็ได้หรือเราจะลบทิ้งก็ได้นะครับเนาะเราดูตรงนี้นะครับเห็นปะมันก็จะไม่มีปรากฏขึ้นนะครับแต่เพื่อความสบายใจนะครับเราลบทิ้งก็ได้นะครับเนาะขั้นตอนการเอาออกนะครับก็มาที่เครื่องมือแทรกนะครับรูปร่างนะครับเลือกสี่เหลี่ยมมาหนึ่งรูปแล้วเราก็วาดสี่เหลี่ยมครับวาดปิดตรงส่วนที่มันเกินออกมาเห็นไหมครับเกินแถบพื้นที่ขาวๆตรงนี้นะครับเนาะอ่าเราก็ปิดครับข้างล่างมันก็เกินอีกเช่นเดียวกันนะครับเราลบไปในทีเดียวเลยครับเราก็ copy Ctrl C ของสี่เหลี่ยมนะครับออกมาอีกหนึ่งอันนะครับแล้วเราก็หมุน กลับด้านนะครับให้เป็นแนวนอนนะครับอ่า นะครับ แล้วเราก็มาวางไว้ข้างล่างแบบนี้ครับเพื่อปิดนะครับเพื่อปิดนะครับอ่านะครับมองนะครับปิดแบบนี้นะครับขั้นตอนทำยังไงนะครับเราจะต้องลบส่วนเกินนะครับเราก็คลิกที่รูปวงกลมก่อนนะครับเราก็กด Ctrl ค้างไว้เลือกสี่เหลี่ยมที่เราวาดเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วเราก็ไปที่รูปแบบรูปร่างข้างบนตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาที่ผสานรูปร่างหรือ Merge Shape นะครับเราลบเลือกในหัวข้อของส่วนย่อยนะครับมันจะทำให้ตรงนี้เป็นส่วนย่อยๆนะครับทำให้เราสามารถลบได้ครับอ่าเลือกส่วนย่อยได้เลยปุ๊บเห็นไหมครับเราก็จะลบสิ่งที่ไม่ต้องการออกได้อ่าลองลบดูนะครับ เห็นไหมครับอ่ามันก็จะหายไปนะครับหายไปแบบนี้เลยนะครับง่ายไหมฮะก็ลองทำตามดูได้นะครับเนาะอ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาวาดวงกลมอีกเช่นเดิมนะครับอย่าลืมกดปุ่มชิปค้างไว้นะครับแบบนี้นะครับเอาเข้านี้พอเนาะเอาเท่านี้พอนะครับเราก็ลากมาวางนะครับตรงแถบบนแบบนี้นะครับเนาะแถบบนแบบนี้นะครับแถบบนแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้เครื่องมือแบบสักครู่นี้นะครับแต่คนละฟังก์ชันกันนะครับเราก็คลิกเลือกวงกลมใหญ่ก่อนนะครับแล้วกด Ctrl ค้างไว้เลือกวงกลมเล็กนะครับปึ๊บเสร็จแล้วกดรูปแบบรูปร่างครับนะครับแล้วก็มาลบส่วนนะครับนี่ประสานรูปร่างเนาะแล้วก็ลบส่วนนะครับเราจะลบส่วนให้มันเว้าตรงนี้นะครับที่มันโค้งๆนะครับให้มันหายไปเห็นไหมครับวงกลมที่เราวาดเมื่อสักครู่นี้ก็หายไปเช่นเดียวกันนะครับเนาะโอเคเห็นไหมครับหายไปละเรียบร้อยนะครับทีนี้ครับเราก็มาวาดวงกลมอีกสักรูปหนึ่งครับรูปเมื่อกี้เลยนะครับนะครับแล้วก็ลากวงกลมของเรานะครับเข้ามานะครับเข้ามาให้มันมีส่วนสีขาวถ้ามันวางแล้วมันไม่สวยเงี้ยนะครับเราก็ Ctrl Z back กลับไปอาจจะเลื่อนนะครับวงกลมเข้ามาอีกสักนิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับเข้ามาสวยงามแบบนี้ให้มันอยู่กึ่งกลางเห็นไหมครับมันจะมีเส้นปะบอกอยู่ เห็นไหมครับอ่าประมาณนี้อ่าน่าจะพอได้เห็นไหมครับมีระยะบอกของเส้นสีแดงอยู่นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับอ่าโอเคเราก็คลิกที่วงกลมรูปใหญ่นะครับแล้วกด Ctrl ค้างไว้เลือกวงกลมรูปเล็กนะครับรูปแบบรูปร่างประสาน รูปร่างหรือ Merge Shape นะครับเราก็เลือกลบส่วนนะครับอันล่างสุดนะครับอ่านะครับแต่ก่อนที่เราจะลบส่วนเนี่ยนะครับเราก็ Ctrl C Ctrl V นะครับก๊อปวงกลมอันนี้ไว้นะครับเราจะได้ไม่ต้องลากใหม่เนาะจะได้ไม่ต้องลากใหม่นะครับแล้วก็เอาวงกลมที่เราทำสำเนาเมื่อสักครู่นี้นะครับลากมาวางไว้ในช่องที่เราลบส่วนเมื่อสักครู่นี้ครับนะครับมันอาจจะใหญ่ไปแล้วก็ย่อให้มันเล็กนิดนึงนะครับไหมครับมันก็จะเหมือนจะแบบมีมิติขึ้นมาเนาะวิธีการลากให้มันแบบสวยงามเราอาจจะกดที่คีย์บอร์ดนะครับลูกศรเพื่อดึงขึ้นดึงลงได้นะครับเนาะอ่ะโอเคเราก็เปลี่ยนสีเล็กน้อยนะเปลี่ยนสีเล็กน้อยวิธีเปลี่ยนสีง่ายๆนะครับเราก็คลิกขวาที่วงกลมนะครับรูปร่างของเรานะครับจัดรูปแบบรูปร่างนะครับปึ๊บถังสีตรงนี้เนาะนะครับเราก็เลือกสีนะครับครูแทนก็จะเลือกสีเหลืองสีเหลืองเข้มนะครับสีเหลืองเข้มปึ๊บเอาเส้นขอบออกนะครับเส้นขอบออกก็จะได้อันนี้เราก็ใส่สีเหลืองเหมือนกันนะครับเนาะสีเหลืองเหมือนกันเอาเส้นขอบออกนะครับอ่าสีสีไล่ระดับหน่อยดีกว่าอ่าประมาณนี้นะครับเนาะอ่ะทีนี้ตรงพื้นหลังตรงเนี้ยนะครับ เราก็ใส่พื้นหลังก่อนนะครับเนาะพอเราเลิกคลิกจากวงกลมเห็นไหมครับตรงนี้มันจะเป็นคำว่าจัดรูปแบบรูปร่างคือการใส่สีการเติมอะไรในรูปร่างตรงนี้นะครับพอเราคลิกออกนะครับมาคลิกที่พื้นที่ว่างเปล่าหัวข้อตรงนี้ก็จะเป็นจัดรูปแบบพื้นหลังเห็นไหมครับเราก็จะใส่พื้นหลังกันนะครับใส่พื้นหลังกันเราจะใส่พื้นหลังให้มันเป็นลวดลายเส้นๆเนาะ นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เราก็เลือกแบบเติมลวดลายนะครับ นักเรียนชอบแบบไหนก็ลองเลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้มีเยอะแยะมากมายนะครับ ครูแทนจะเลือกเป็นแนวตั้งแบบนี้เนาะนะครับ เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ เป็นสีเหลืองแบบอ่ะสีเหลืองแบบอ่อนๆหน่อยนะครับเนาะ สีเหลืองแบบอ่อนๆหน่อยนะครับก็จะได้ประมาณนี้แล้วในส่วนพื้นหลังนะครับเนาะทีนี้เราจะมาใส่กิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพิ่มวงกลมตรงนี้นะครับ ให้ shape มันไล่ระดับนะครับ ให้ shape มันไล่ระดับ เราก็มา Copy นะครับ วงกลมรูปแรกที่เราลบส่วนเมื่อสักครู่นี้อันนี้นะครับนะครับ แล้วเราก็ลากมานะครับ แล้วก็หมุนเล็กน้อยนะครับ หมุนเล็กน้อย Ctrl Z เนาะ ย้อนกลับนะครับ เราหมุนเล็กน้อยนะครับ ให้มันแบบให้มันแบบพอดีกันนะครับ แบบนี้หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน มันจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ แบบนี้ ให้มันแบบอยู่แบบซ้อน สังเกตตรงแหลมๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า นะครับ ให้มันอยู่ซ้อนกันเพื่อเราที่จะถ้าเรามันกดยากเราก็ลากคีย์บอร์ดก็ได้ครับที่คีย์บอร์ด ทีนี้ทีนี้นะครับ สมมติสมมติของนักเรียนเนาะ ถ้าเกิดแบบตรงมุมแหลมมุมป้านพวกนี้นะครับ บางทีมันขึ้นอยู่กับการวางของลบส่วนวงกลมตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดของนักเรียนเนี่ยมันเกินมาส่วนตรงนี้นะครับ วิธีการที่เราจะให้เศษเสี้ยวของมุมป้านมุมตรงนี้นะครับหายไปนะครับ ก็มีวิธีง่ายๆนะครับ อันนี้บอกเผื่อไว้ แต่ของครูแทนเนี่ยไม่เป็นนะครับ ของครูแทนไม่เป็นนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ เราก็คลิกที่รูปวงกลมที่เราก๊อปไว้รูปที่สองตรงนี้นะครับ มาที่จัดรูปแบบรูปร่างนะครับ มันจะมีเห็นไหมครับ แก้ไขรูปร่างนะครับ แก้ไขจุดเห็นไหมแก้ไขจุด เราเลือกแก้ไขจุดได้เลยนะครับปุ๊บมันก็จะมีจุดขึ้นในส่วนของรูปร่างที่เราเลือกนะครับ เราก็ลากจุดพวกนี้นะครับ ลงมาเพื่อให้เศษเสี้ยวหรือสิ่งอะไรก็ตามที่มันเกินล้ำเข้าไปในแถบขาวๆตรงนี้นะครับเนาะหายไปนะครับหายไป และในส่วนตรงนี้นะครับเนาะเราจะใช้วิธีการลบส่วนนะครับ หรือส่วนย่อยในฟังก์ชันของประสานรูปร่างก็ได้นะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับ ทีนี้เราก็พอแล้วนะครับ พอแล้วเราก็มาลบตรงนี้หน่อยเราจะได้มองง่ายๆในการทำงานของ Space Space ในส่วนของพื้นที่การทำงานเนาะขั้นตอนก็เหมือนกันเลยนะครับ เราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ สี่เหลี่ยมขึ้นมาปุ๊บวาดไว้นะครับ Ctrl C Ctrl V หมุนนะครับนะครับ ปิดไว้แบบนี้ครับ แล้วก็วิธีการก็เหมือนเดิมครับ คลิกเลือกที่รูปใหญ่ก่อน คือรูปสีเหลืองอันนี้เนาะนะครับแล้วก็กด Ctrl ค้างไว้เพื่อเลือกสี่เหลี่ยมนะครับ ประสานรูปร่างนะครับ เลือกส่วนย่อยนะครับ ส่วนย่อยนะครับ ส่วนย่อยเนาะซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวลืมนะครับ ส่วนย่อยปุ๊บ กดลบทิ้งไปนะครับ มันจะมีส่วนย่อยๆตรงนี้ออกเห็นไหมครับ เห็นไหมก็จะหายไปละ ทีนี้มันดูไม่สวยงามเนาะเราย้ายไปไว้ข้างหลังครับ คลิกขวาที่รูปที่สองอันนี้เนาะ นะครับ เลือกย้ายไปข้างหลังหรือย้ายไปข้างหลังสุดก็ได้นะครับ เราย้ายไปข้างหลังนะครับ เลือกย้ายข้างหลังสุดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เริ่มเริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะครับ เริ่มเป็นรูปร่างแล้วอ่ะ อีกสักหนึ่งทีนะครับ อีกสักหนึ่งที Ctrl C Ctrl V นะครับ รูปนี้เนาะ รูปหลักของเรานะครับ ออกมาอ่ะเปลี่ยนสีหน่อยไล่ระดับนะครับ มันจะได้แบบ มองเห็น ภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ เราก็หมุนนะครับ หมุนให้มันเป็นเศษเสี้ยวแบบนี้ต่อกัน นะครับ นะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเนาะ ซูมดูนิดนึงนะครับเผื่อไม่เห็นอ่ะประมาณนี้ เดินออกมาก็จะ ได้ประมาณนี้แล้วก็คลิกขวา ย้ายไปไว้ข้างหลังสุดนะครับย้ายข้างหลังสุดแล้วเราก็มาลบส่วน ตรงนี้อีกเช่นเดิมนะครับ ขั้นตอนก็เหมือนกับ ย้อนกลับเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเนาะ Ctrl C Ctrl V นะครับก็คลิกเลือกรูปเมื่อสักครู่นี้กด Ctrl ค้างไว้เลือกรูปสี่เหลี่ยมนะครับผสานรูปร่างหรือ Merge Shape นะครับส่วนย่อยแล้วก็ก็มาลบทิ้งไปครับมันจะได้มองได้ง่ายๆเนาะก็จะเริ่มสวยงามแล้วเห็นไหมครับ ก็จะเป็นการไล่ระดับนะครับแบบนี้นะครับเนาะไล่ระดับแบบนี้อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับนะครับเราก็มาเลือก shape นะครับสร้างหัวข้อตรงนี้หน่อยนะครับเลือกเป็นเออนี่นะครับข้างๆวงกลมเนาะข้างๆวงกลมเราอาจจะสามารถเห็นจุดเหลืองๆตรงนี้ไหมครับเราสามารถดึงให้มันโค้งได้แบบนี้เห็นไหมอ่านะครับดึงให้มันโค้งได้ นะครับเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนสีทีหลังเนาะ เราก็มาวาดรูปวงกลมครับวงกลมนะครับกดชิปค้างนะครับ เพื่อจะปิดตรงนี้อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับทีนี้เราก็เปลี่ยนสีก่อนนะครับเออสีเหลืองแล้วกันเนาะวันนี้เราจะเน้นโทนเหลืองเนาะนะครับเน้นโทนเหลืองอ่าไม่มีเส้นกรอบแล้วกันนะครับวงกลมนี้ก็โทนเหลืองอ่าไม่มีเส้นกรอบนะครับเราอาจจะเพิ่ม layer นะครับ layer นะครับของ วงกลมอันนี้ก็ได้แล้วก็ Ctrl C Ctrl V ออกมาสักสามรูปเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน จะได้มองเห็นนะครับจะได้มองเห็นอาจจะเอาสีเข้มไปไว้ข้างหลังสุด นะครับแล้วก็ปึ๊บย้ายไปข้างหลังอ่าแล้วก็เลื่อนจัดครับจัดตามใจชอบเนาะอันนี้ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดอะไรนะครับเนาะแต่ก็ลองเลื่อนจัดดูนะครับเห็นไหม ซูมก่อน เห็นไหมครับก็จะเป็น layer แบบนี้นะครับดูให้มันมีมิติ ขึ้นมาในหน้าปก portfolio ของเรานะครับอันนี้อาจจะใส่วงกลมตรงกลางอาจจะใส่เส้นกรอบเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวลองใส่เส้นกรอบดูซิว่ามันจะสวยไหมนะครับ เราก็เลือกสัก สาม พี ที เอาสีเส้นกรอบเข้มหน่อยนะครับอ่าได้อยู่เนาะนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีเข้มนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่รูปอ่าเลื่อนขึ้นหน่อยนึง นะครับ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้เนาะนะครับก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ เราก็ ก็ Ctrl C Ctrl V รูปวงกลมตรงนี้เนาะมาวางไว้ เผื่อจะใส่รูป ที่เราทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ย่อยมันไม่ต้องใหญ่มากนะให้มันแบบใกล้เคียงกันนะครับมาขึ้นไปหน่อยอ่าประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ทีนี้เราจะสร้างกรอบใส่ชื่อเนาะเราก็ไปก๊อปปี้อันนี้มาเลยก็ได้นะครับเราขี้เกียจไปวาดใหม่แล้ว นะฮะ อ่าเปลี่ยนสีหน่อยนะครับมันจะได้เห็น นะครับ วิธีไล่สีเนี่ยนะครับเห็นไหมนักเรียนชอบโทนสีส้ม มันก็จะมีโทนสีส้มโทนสีเหลืองก็จะมีโทนสีเหลืองแบบนี้เราก็สามารถไล่สี ได้นะครับ อ่าเราก็กดชิปค้างไว้วาดนะครับ วางประมาณนี้นะครับ เราก็มาลบ ไอ้ที่เกินเกินนี้ออก นะครับลบที่เกินเกินนี้ออกเหมือนเดิมนะครับวาดสี่เหลี่ยมไปนะครับคลิกที่รูปหลักก่อนแล้วก็คลิกที่รูปรอง นะครับลบส่วนนะครับลบส่วน ปึ๊บเรียบร้อย นะครับอาจจะดึงนิดนึงนะครับย่อนิดนึงอ่า ไว้ใส่ชื่อใส่อะไร นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับทีนี้ตรงพื้นที่ตรงนี้เนาะมันอาจจะว่างๆนิดนึงนะครับเราก็ สามารถตกแต่ง นะครับในส่วนของวงกลมนะครับหรืออาจจะเป็น เดี๋ยวหาก่อนนะครับคือ อ่าวงกลมนี่แหละนะครับแล้วก็กดชิปค้างไว้เราไม่เติมนะเราจะเอาแต่แบบ เส้นเส้นรูปร่างอย่างเดียวนะครับเอาขนาดสัก สองจุดห้า พี ที นะครับเลือก เลือกเล่นสี ตามใจได้เลยนะครับเนาะนะครับ แล้วก็นำมานะครับไว้ข้างหลังตรงนี้เพื่อเป็นกิมมิคเล็กน้อยนะครับแล้วก็ย้ายไปข้างหลังสุดนะครับย้ายไปข้างหลังสุด เพื่อแบบให้มันดูมีอะไรนะครับ อาจจะวาดสักสามวงนะครับวงเล็กๆบ้างนะครับแบบนี้อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนเข้มบ้างอ่อนบ้างนะครับก็เข้ากันไปสังเกตไหมครับสามรูปเราจะไม่ ขนาดสีมันจะไม่ไม่เหมือนกันนะครับเอาเอาใหญ่ดีกว่านะครับเอาเข้าไปอยู่ข้างหลัง ย้ายไว้ข้างหลังสุดนะครับ แบบนี้ก็จะได้แบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆตรงมุมมุม ทีนี้พื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับเราอาจจะหาในส่วนของไอคอนนะครับไม่รู้ว่าเครื่องที่โรงเรียนมีไหมนะครับหรือเครื่องเพื่อนๆทางบ้านมีไหมนะครับไอคอนเนี่ยก็จะเป็นที่ตกแต่งต่างๆเห็นไหมครับมีทั้งการพาณิชย์การแพทย์ต่างๆนะครับเอามาตกแต่งเนาะมันจะเป็นโทนแบบ เส้นกรอบขาวดำแบบนี้นะครับชอบแบบไหนก็ลองเลือก insert เข้าไปได้เลยอันนี้เอาขอเลือกแบบแนวหมอๆหน่อยนะครับจะทำเป็นปกพอร์ตนะครับของคุณหมอนั่นเองนะครับเลือกดูนะครับเลือกไปหมดเลยแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันว่าเราจะวางตรงไหนได้บ้างเทียบออกมาเยอะแยะมากมาย นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้เนาะเห็นไหมนะครับเราก็คลิกที่ shape แล้วก็เลือกสีได้เลยเลือกสีที่มันเป็นสีเดียวกันดีกว่าจะได้แบบสีออกเทาๆหน่อยมันจะได้แบบเห็นนะเทาอ่อนอ่าประมาณนี้พอไปวางเนี่ยมันจะได้แบบมันอาจจะอ่อนไป นะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเลือกใหม่ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของนักเรียนเนาะนักเรียนชอบแบบสไตล์ไหนนะครับนี่นะครับชอบสไตล์ไหนบางทีมันครูแทนเลือกเยอะไปนะครับขออภัยนะครับเดี๋ยวลบทิ้งก่อนอันนี้ก็เรียนก็วางได้เลยนะครับวางได้เลย วางตามใจชอบนะวางตามใจชอบไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วนะครับเนาะอ่าประมาณนี้พอนะครับที่เหลือมันจะโอเคนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็มาใส่ชื่อนะครับใส่องค์ประกอบของเราอย่างเช่นโลโก้ตรงนี้เนาะก็ใส่เป็นตามหาลัยของเราก็ได้นะครับขั้นตอนนี้ครับใส่ตาลงไปในช่องนี้ขั้นตอนง่ายๆนะครับเราก็ไปที่แทรกนะครับรูปภาพของเรานะครับเรามีรูปภาพอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราเซฟไว้แล้วนะครับเดี๋ยวหาก่อนครูแทนหาไม่เจอนะครับ <laughs> ขออภัยนะฮะดึกแล้วนะฮะอัดเตรียมสอนให้นักเรียนอ่านี่นี่นี่นะครับเราได้โลโก้นะครับมหาลัยของเรานะครับนี่ครูแทนจบจากหอการค้านะครับขั้นตอนนะครับพอเรา insert รูปเข้ามานะครับเราก็ทำการคลิกขวาคัดลอกเสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่วงกลมของเราวันนี้ครับวงกลมของเราวันนี้นะเราก็มาเลือกเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะครับเราคลิก clipboard ได้เลยเห็นไหมครับรูปภาพก็จะมาอยู่ในนี้แบบสมบูรณ์นะครับเนาะแบบสมบูรณ์นะครับอันนี้คือหมายถึงเฉพาะตาเนาะตาเนี่ยมันพอดีกับวงกลมอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามันเป็นรูปภาพเราล่ะเราจะให้มาใส่ในนี้นะครับอ่ะดูแทนลองแทรกรูปภาพเห็นไหมมันดูแบบใหญ่นะมันยังไม่เป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งเนาะเราต้องมา crop ตัดก่อนนะครับเราคลิกที่รูปภาพนะครับเราก็เลือก crop ตัดนะครับ crop ตัดเลือกขนาดหนึ่งต่อหนึ่งอัตราส่วนเนาะอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งปุ๊บอันนี้รูปเนี้ยพอดีมันเป็นอัตราหนึ่งต่อหนึ่งแหละนะครับเนาะทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยกับตาโลโก้ของมหาวิทยาลัยนะครับคัดลอกที่รูปภาพนะครับคลิกที่คลิกที่รูปทรงของเรานะครับแล้วเราก็เติมรูปภาพคลิก clipboard นะครับก็จะปรากฏรูปภาพของเราแบบนี้นะครับเนาะอ่าเราก็ทำต่อไปครับจนเราแทรกเราไม่เป็นครับตาคืออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเห็นไหมครับเราก็ได้ละหนึ่งต่อหนึ่งคลิกขวาคัดลอกปุ๊บไปลงแบบนี้เราไปลงหนึ่งรอบครับคัดลอกนะครับคลิก clipboard นะครับมันก็จะลงไปอย่างง่ายดายเห็นไหมอันนี้เราก็สามารถ offset นะครับ offset ตรงนี้ปรับรูปภาพเราขึ้นลงได้นะครับถ้าเกิดแบบมันยังไม่พอใจนะครับเนาะเราก็สามารถเลื่อนได้นะครับ offset อาจจะเลื่อนไปทางซ้ายนิดนึงเลื่อนไปทางขวานิดนึงก็ลองทำดูได้นะครับตรงนี้ก็ใส่เป็น portfolio นะครับเนาะแทรกนะครับกล่องข้อความนะครับพิมพ์ portfolio ลงไปครับเราก็เลือกฟอนต์นะครับที่เราชอบนะครับเลือกฟอนต์ที่เราชอบหาโหลดฟอนต์ติดตั้งได้เลยนะครับจาก Google เยอะแยะมากมายนะครับเป็นสีเปลี่ยนอะไรตามใจได้เลยนะครับครับถ้าวางแล้วมันแบบฟอนต์เรามันเล็กไปเราก็เลื่อนนิดนึงก็ได้นะครับไม่ได้ถูกผิดอะไรละย่อนิดนึงเลือกสีก่อนนะประมาณนี้นะครับเนาะตรงนี้ก็ใส่เป็นชื่อของเราลงไปนะครับแล้วก็โรงเรียนของเราเรามาจากโรงเรียนอะไรนะครับเรามาจากโรงเรียนอะไร แล้วก็ text box ตรงนี้มานะครับ ครับเราก็เขียนโรงเรียนนะครับ อันนี้มันใหญ่ไปแล้วก็วางไว้ตรงนี้เล็กๆนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ใส่ชื่อของเรานะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเสร็จในส่วนของปก Portfolio นะครับเนาะง่ายไหมครับนักเรียนนะครับเนาะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ครูแทน Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูแทนในวันนี้ด้วยนะครับเนาะก็ ถ้าเกิดเสียงมันแหบยังไงนะครับ มันไม่ได้ยินยังไงก็กดเร่งเสียงเอานะครับเนาะพอดีแอบอัดตอนกลางคืนนะครับ ลูกหลับอยู่นะครับ ต้อง ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ